เจ้าก้าวก็พิชิตได้ครับผม โอ้โห นี่ครับดูเฉลยครับ ก็นี่ครับอำเภอทองผาภูมิครับผม สวัสดีครับพบกับผมนะครับ ทางช่องฮาร์ทนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับผมมาต่อทองผาภูมินะครับ มาครับนี่ครับสายดำครับ
ครับผม
ต่อจากนี้ไปเราจะเล่นทองผาภูมิ
เดี๋ยวเคลียร์เองครับ
แล้วนะครับ เราจะเคลียร์แล้วนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ หมายทองผาภูมินะครับ ที่ห่างหายไปนานแล้วนะครับ ใครมีหมายดีๆ แจ้งด้วยนะครับผม <laughs> เมื่อเช้านะครับ มาถึงในตีห้าครึ่งครับ ลุยสวนยางครับ ตาม จี พี เอส ครับผม
อยู่อยู่ในกลางหุบเขาครับผม
ต้องถอยหลังออกเกือบไม่ทันครับผม
มีแต่ป่าทึบๆต้นไม้โคตรสูงเลย
โอ้ยไวแต่เมื่อคืนฝนตกครับ หลังจากที่ฝนตกครับ พอพวกผมมานะครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศครับผมทะเลหมอกครับผม สวยงามมากๆครับผม นี่ครับ บรรยากาศรอบๆครับ นู่นครับ โอ้ยนี่คือเขาทั้งลูกนะครับ ปิดบังไปแล้วนะครับผม ทะเลหมอกนะครับผม ภูเขานะครับผม โซนนี้ แต่ว่าโดนทะเลหมอกปิดเลยครับ นู่นก็ปิดแล้วครับผม โอ้โห อากาศดีมากๆครับ แต่มาได้ยินเสียงตัวนี้เล็กคมครับผม ส่วนตัวนู้นเป็นเสียงโตหลิวแกมครับ เนี่ยครับ เริ่มได้ยินเสียงแล้วครับผม ตอนนี้นะครับผมเจ็ดโมงนะครับ อีกห้านาทีเจ็ดโมงนะครับ ยังไม่ได้ใส่นกหมายแรกนะครับผม ขับหาหมายเมื่อเช้าหลงหมายอยู่ครับผม กว่าจะมาเจอนะครับ นี่แหละครับผม เดี๋ยวยังไงรอติดตามผมสองคนนะครับ กับต่อนกทองผาภูมินะครับผมว่าจะได้แต้มหรือเปล่า แต่ใครชมคลิปก่อนนั้น <laughs> ที่ศรีสวัสดิ์นะครับ บอกได้เลยว่าหน้ามือหลังมือ เหมือนเหมือนโซนเขียวขจีกับโซนแห้งแล้งไปเลยครับผม เดี๋ยวยังไงมารอติดตามหมายแรกครับพวกผมจะได้เฉลยหรือเปล่าครับผมจะได้มีนกป่าเข้ามาร่วมหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปรอลุ้นพร้อมๆกันครับ ครับผมก็ใส่ไม้แรกไปแล้วนะครับตอนนี้คือจะเจ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ เอาเจ้าพุทโธนะครับนกต่อตัวใหม่ไปใส่กิ่งนั้นนะครับขันไม่ถึงสองนาทีนะครับนกมาครับผม กระโดดไปกระโดดมาครับ เหมือนจะเป็น นกรู้หรือเปล่าครับแต่ถามชาวบ้านชาวบ้านบอกไม่มีใครมาต่อนะครับ
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น <laughs> ส่วนตรงนู้นนะครับผมจะเป็น หลิว หลิวแกมครับผมเป็นหลิวแกมเสียงโตครับ ส่วน เจ้าสองอยู่นั่นนะครับนี่ครับพี่ดำใส่นี่นี่ก็ขันไม่นานมานะครับตอนนี้สู้อยู่หน้าชานครับผม
เหมือนจะ
เหมือนจะกินง่าย
พอๆกันเลย
เออครับเหมือนจะกินง่ายครับผมแต่อยู่หน้าชานเลย นี่ครับดูบรรยากาศนะครับผม ฝายังไม่เปิดนะครับผมยังมีทะเลหมอกขึ้นเยอะเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ส่วนเจ้าเก้านะครับอยู่นี่ครับยังไม่ไปใส่ครับ เอาเจ้าพุทโธไปลองก่อนครับผม แล้วก็ได้เจอหน้านกแล้วครับผม เดี๋ยวยังไงนะครับผมมารอลุ้นผมสองคนนะครับหมายแรกนะครับใครจะได้แต้มก่อนหรือจะแห้วทั้งสองนะครับผม มาแล้วครับผม และแล้วเขาก็พิชิตก่อนผม
ลุ้นหัวใจจะวายทำไมนี่ทำไมนู่นเลย
โอ้โห เดี๋ยวมาดูครับผม
เหมือนจะกิน
ส่วนผมนะครับนกกระยางขาวนะครับผมอยู่หน้าชานเลยครับผมนกป่าสู้กันอยู่ดีๆครับ นี่เล่นนานมากโอ้เหยี่ยวเหยี่ยวครับ โอ้เหยี่ยว ครับผมเจ้าสองก็พิชิตเฉลยได้ก่อนผมแล้วนะครับ นี่ครับสวยงามมากๆครับ ส่วนของผมนะครับเจ้า พุทโธนะครับผมเหมือนเหยี่ยวบินมาเงียบสักพักหนึ่งนะครับผม ก็พิชิตแต้มแรกครับเจ้าสองครับผม จัดได้ก่อนผมแล้วครับ วันนี้มา อาจารย์ดำไม่แห้วแน่นอนแล้วครับวันนี้ นี่ครับผมเดี๋ยวมาดูนกใกล้ๆครับ นี่ครับผม มาแล้วพี่ดำตีไข่แตกแล้วครับผมแต้มแรกก่อนผมด้วยซ้ำครับ โอ้ดูปลาครับผม ดูปลาครับ ตัวนี้ดุ ไม่รู้ว่าจะเป็นตัว
เป็นริวหรือเป็นตัวแรกก็ไม่รู้เดี๋ยวฟังเสียง
<laughs>
หรือเป็นตัวใหม่
นี่ครับ นี่ครับผมดูครับผม เฉลยสวย
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ขาใหญ่ครับผม
ตัวใหญ่ นี่ครับโอ้ขาใหญ่ครับผม ขาใหญ่มากครับ โอ้ขาใหญ่
สภาพนก
รู้เลยครับว่านกแก่ป่าครับตัวนี้
นกตากดูดูจากหางครับผม
สุด ดูจากหางเปียกครับเมื่อคืน
<laughs>
เดี๋ยว อ่าพิชิตแล้วครับผม ครับ ตัดสินใจเดินมาไล่ดีกว่าครับ เพราะ ใส่กิ่ง ไว้เยอะเกินครับผมนกกระโดดไปกระโดดมาเดี๋ยวต้องไปบังคับกิ่งครับ เพราะผมคิดว่า นกตัวนี้น่าจะใช้เวลาไม่นานแต่ใช้นานเกินครับผมไม่ได้บังคับเพราะว่าอยากให้เขา เหมือนคล้ายๆว่ากระโดดเล่นไปเล่นมานานๆมันๆให้ทางอาจารย์ เอฟ ซี ได้รับชมมันๆลุ้นมันๆนะครับ ต้องเดินมาไล่ครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกิ่งครับผม เดี๋ยวไม่งั้นเสียเวลาครับผมเพราะเล่นมา ตั้งแต่ไม้แรกครับ ตอนนี้นี่ก็แปดโมงยี่สิบแล้วครับเนี่ยครับต้องเดินไล่ออกก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนกิ่งครับผม กระโดดไปมาโอ้โหดีมากครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนกิ่งครับผมเปลี่ยนกิ่งก่อน ครับผม และแล้วเจ้าก้าวก็พิชิตเฉลยตัวนี้จนได้นะครับ ก็ หลังจากที่นกใหม่เจ้าพุทโธนะครับเล่นจนนกเราหมดเลยนะครับผมผมต้องเปลี่ยนเอาเจ้าก้าวไปใส่แทนนะครับ ตอนนี้เจ้าก้าวก็พิชิตได้แล้วนะครับผม กำลังเดินไปเก็บครับนกตัวนี้เล่นนานมากครับผม โคตรสะใจครับผม บอกได้เลย กว่าจะเหยียบครับลุ้นสุดๆ ลุ้นสุดๆครับลุ้นสุดๆกระโดดไปกระโดดมาครับนกตัวนี้ดุจริงครับ เดินไล่ออกเปลี่ยนกิ่ง นกต่อเราขันคำเดียวก็มาครับผม ไล่ตีตัวอื่นไปทั่วเลยนะครับผม นี่ครับผมก็ให้ดูครับยังมีนกควรอยู่ข้างในนะครับ นี่มาใส่กิ่งบังคับครับผมสวยๆครับตัวนี้ ไม่พลาดครับผม ครับผมมาแล้วครับแต้มแรกของทริปนี้ครับ เจ้าก้าวก็พิชิตได้ครับผม โอ้โห นี่ครับดูเฉลยครับ ก็ นี่ครับ อำเภอทองผาภูมิครับผม ส่วนเจ้าสองนะครับไปใส่ต้นเดิมครับ นี่ครับผม กำลังขันไม่รู้ว่านกป่ามาหรือเปล่าครับผมต้องรอลุ้นครับเพราะก่อนไปใส่พี่ดำได้ยินเสียงที่เดิมนะครับก็เลยไปใส่ต้นเดิมครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูเฉลยตัวนี้ใกล้ๆครับผม ครับผมเดี๋ยวมาเอาเฉลยออกดูใกล้ๆครับ ว่ามีอะไรดีหรือเปล่า สมกับโอ้โหนานมากว่าจะติด นี่ครับ นี่ครับนกนะครับเหมือนหางหักนะครับ ฝนตกเมื่อเช้าไม่รู้ว่าอะไรกันหรือเปล่าครับเนี่ยตีกับกันเองหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้ครับเหมือนหางหักหรือว่านกหลุดมาก็ไม่รู้ครับ เพราะตัวนี้เหมือนเป็นนกรู้นะครับกว่าจะได้นะครับ เล่นนานมากๆนี่ครับผม ดูลายปีครับ สวยงามมากๆครับตัวนี้ นี่ครับ ดูชมหน้าครับ นี่ครับผม นี่ครับ ดูครับมีอะไรดีเปล่าครับผม สวยสุดๆ นี่ครับ ตัวก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับผม ไม่ใช่ตัวเล็กครับผม แต่แข้งเหมือนเป็น วัยรุ่นกำลังห้าวครับผม นี่ครับ ขนหัวนะครับผมยังถ่ายขนไม่สุดเลยครับ เก้า ฮะ นะฮะ ฮะ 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 นี่ครับผม มาแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อเช้านะครับ ไปได้หนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็เหมือน เหมือนอยากจะซ้ำครับ ก็เลยเดินไปใส่ต้นเดิมครับ นกไม่มา <laughs> นกไม่มาครับ โอ้
หายหมดแล้วนกหายหมดแล้วเงียบ
<laughs> เดี๋ยวยังไง เราไปติดตามไม้ใหม่ด้วยกันครับผม ก็มาใส่ไม้ที่สองนะครับผม ให้ดู บรรยากาศครับผมทำเลครับเหมือนฝนจะตกอยู่นะครับ อากาศอบอ้าวมากครับผมแต่ก็มีแดดครับผมแต่เมฆเยอะ ครับ เจ้าก้าวนะครับผมก็ใส่ที่นั่นครับตอนนี้นกป่าก็บินเข้าร่วมนะครับน่าเป็นตัวเมียไม่สู้ครับบินมาแล้วก็ไซขนครับ ส่วนพี่ดำใส่นู่นครับ กำลังขนของไปรถครับผม นี่ครับบรรยากาศ ต่อยากครับผม เดี๋ยวเดินไปเก็บเจ้าก้าครับนี่ก็ฝนตกเมื่อคืนนะครับเดินแล้ว ดินติดรองเท้าครับผมหนักมากครับ อากาศก็ร้อนอบอ้าวครับต่อยากมากๆครับกว่าจะได้แต่ละตัว โอ้โห เอาเรื่องครับผม ครับ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามชมไม้ ต่อไปครับผม ว่าจะได้แต้มหรือเปล่าครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาเที่ยงครึ่งแล้วครับผม โอ้วันนี้ได้เล่นแค่สองหมาย นอกนั้นขับรถหาหมายอย่างเดียวครับ โอ้ แต่ละที่ครับผม ดูครับดูดูครับผมนี่ครับทำเลครับเป็นภูเขานะครับผม คือต้นไม้เยอะมากเขียว ไม่เหมือนสีสวัสดิ์นะครับ ที่ลานโล่งๆแล้วต่อได้ง่ายๆนะครับผม นี่ครับโอ้
นี่อุดมสมบูรณ์มาก
อุดมสมบูรณ์จริงๆครับ
เขาเยอะเนินชันสูงโอ้โห
อ่า ขึ้นลงขึ้นลง
ต้นไม้แต่ละต้นนี่มันจะสูงลิบ
แล้ววันนี้นะครับอากาศไม่เต็มใจด้วยนะครับเมื่อคืนฝนตกแล้วก็เมฆเยอะครับอากาศไม่ค่อยมีแดด นะครับแล้วก็ลมนี่ครับลม ลมมาโอ้โหไม่ไหวครับ วันนี้ผมกับพี่ดำได้คนละแต้มนะครับผมไม่มีใครน้อยหน้าใครครับผมไม่มีใครชนะใครครับ คนละแต้มครับ กว่าจะได้ <laughs> ดีนะครับที่ยังได้คนละแต้มอยู่ครับผม นี่ของพี่ดำก็ใส่ห่วงขาไปแล้วนะครับส่วนของผมจะเป็นห่วงขา ศูนย์ห้าสี่นะครับตัวนี้ นี่ครับเดี๋ยวใส่ห่วงขาครับ เพื่อความชัดเจนครับผม นี่ครับ ของดีอย่างนี้นะครับป่าภูเขานะครับบอกเลยว่าต่อยากนะครับ กว่าจะได้แต่ละตัวนี่เห็นตัดคลิปให้ชม แต้มสองแต้มไม่ใช่ว่าต่อง่ายๆนะครับกว่าจะขึ้นต่อได้แต่ละตัวกว่าจะหามุมกว่าจะตัดคลิปนะครับผม
เห็นแต่ตอนเอาไปใส่นกอยู่บนต้นไม้นะครับแต่ก่อนจะเดินเอาไปใส่บนต้นได้นี่โอ้โห
อ่า ลำบากนะครับกว่าจะหานกต่อเจอแต่ละตัว นี่ครับ เสียงดี นี่ครับคมมากตัวนี้น่าจะสามวันขันแน่นอนครับตัวนี้
ริวตันสามกุก
เฮ้ย สรุปว่าจะหลิวตันหรือสามกุก
อยู่ในตัวเดียวกันเลย
อ้าวละ <laughs> ตัวนี้เป็นหนึ่งกุกนะครับหนึ่งกุกนะครับอย่าไปเชื่อพี่ดำครับ พี่ดำเขารอหลานรอเหลนครับ โอเคเรียบร้อยครับนี่ครับ ศูนย์ห้าสี่ นี่กลับไปอยู่ในเมืองครับผม แต่ยังแปลกใจหางหักเนี่ยนะครับนี่ครับผมหักไม่ใช่หัก แค่เส้นสองเส้นนะครับหักเกือบทุกเส้นครับเนี่ย
เฮ้ยเมื่อคืนฝนตกแรง
โอ้ย ฝนตกแรง
เออหางหักหมดฝนมันตกแรงไปหน่อย
<laughs> นี่ครับผม
เฮ้ย
กลับบ้านครับผม ประกาศด้วยนะครับผมประกาศด้วยนะครับใครที่เล่นทองผาภูมินะครับดูคลิปผมแล้วนะครับผม มีไม้เด็ดๆนะครับชี้เป้าด่วนนะครับผม มาจะได้คุ้มหน่อยนะครับผมชี้เป้าแล้วแบบชี้ตรงจุดนะไม่ใช่ว่าเอารอบๆนะครับตรงจุดมาเลยครับเดี๋ยวผม
เออ
search จี พี เอส มาครับผมจะได้วิ่งมาครับจะได้มีคลิปดีๆให้ทางอาจารย์ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมกับพี่ดำต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะเดินทางเดี๋ยวกว่าจะไปถึงก็นู่นแหละสี่โมงห้าโมงหรือหกโมงก็ไม่รู้ครับตอนนี้รถติดไม่ติดก็เดี๋ยวว่ากันครับมาก็ ตั้งแต่ ตีหนึ่งครับล้อหมุนครับมาเรื่อยๆครับมากินข้าวเซเว่น <laughs> แล้วก็ขับมาเรื่อยๆไม่รีบ
นั่งรถ นั่งรถนานกว่าต่อนกอีกครับ
ถูก ครับผมสำหรับ อี พี นี้ผมสองคนต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ